สวัสดีค่ะเจอกับมาดามริชเหมือนเดิมเหมือนเคยในช่องมาดามริชนะคะแล้ววันนี้มาดามมากับเกม Fruity Candy ลูกกวาดผลไม้ ครั้งที่เราได้ไปแล้วนะทุกคนนะทุนน้อยมากน้อยไม่ไหวเธอฉันเกือบจะแบบฮึบไม่ขึ้นแล้ว ครั้งนี้มาใหม่ 1,500 บาทขอเน้นจุกๆเลยแล้วกันนะใครที่รอทุนหลักพันวันนี้จัดให้แน่นอนนะจ๊ะแต่ว่าหลักหมื่นยังไม่ถึงนะเธออะแต่ถ้าอยากเห็นหลักหมื่นก็ขอเข้ามากันได้นะคอมเมนต์มาได้เลยวันนี้อ้าวใส่ bet เท่าไหร่ดี ออกสตาร์ทที่ bet 10 บาทเลยจ้าโหดไม่ไหว นี่จัดไปเลย auto ไปเลยจ้ายาวจ้าแม่จ้ามา50หมุน50ทีเปิดเทอร์โบด้วยละกันจ้ะ เฮ้ย ใครที่ไม่รู้นะคะว่าตัวแตกตัวไหนตัวแพงเล่นยังไงเอ่ยหรือยังไงนะคะคลิกที่แบบขีดขีดขวามือด้านล่างเนี่ยเลยนะคะ3ขีดเนี้ยคลิกดูได้เลยเขามีวิธีแบบโห พร้อมฉลากครบถ้วนเวอร์ อ่ะคำเตือนเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามมาดามนะคะดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะหรือว่าดูเหงาๆก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับมาดามได้นะจ๊ะมาดามก็เหงาเหมือนกันเธอคนเหงาเขาคุยกันนะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย โอ้โหนางเขียวแตกเรียบร้อยจ้ะเธอ12 บาท แต่ว่า bet 10 บาทนะกำไรมา2 บาทอ้าวน้องหมีเข้าจนได้ กัมมี่กัมมี่แบร์อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยสู เซ็นเซอร์ให้ฉันหน่อยสิ เอา คูณไปเรื่อยล่ะ free spin รอบนี้เข้าหรือเปล่าไม่รู้ลุ้นกันอีกทีนึงเล่นตัวเหลือเกิน เอา42 บาทได้อยู่นะเธอว่าบุญว่าบาปว่าไป จังหวะนี้เงินรางวัล24 บาทแล้วเธอจ๋า ไหลไปเรื่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่ติดลบอยู่นะ <laughs> เอา เริ่มฟูเริ่มฟูตัวคุณได้อยู่นะเกมเนี่ยทุกคนยิ่งเข้าฟรียิ่งโคตรม่วนม่วนจอยม่วนกรุ๊ปเวอร์ เอา จังหวะนี้มันได้นะเธอ ไปสิ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอาเธอ โอ้ย มาแล้ว เฮ้ยเรียบร้อย free game แตกเธอฉันไม่เห็นเหรออะไรแตกเห็นแต่ free game มาแล้วรอบนี้มีลุ้นต่ออีกปะเนี่ย เฮ้ย free spin ทุกคนเราจะได้หมุนฟรีใช่ไหมถ้าเกิดได้3อันอะแต่ตัวนี้เวลามันเข้ามาตอนที่เราหมุนฟรีอยู่เนี่ยเข้า free game ทุกคนนะมันจะเพิ่มทีละ2หมุนให้เราอัตโนมัติเลยโคตรเก๋เห็นปะเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขามีป้ายไฟบอกอยู่นะเธอ แต่ตอนนี้เพิ่งโอ้โหผ่านไปแล้วตั้งหลายหมุนเธอเหลือ6หมุนสุดท้าย เอา เงียบมากที่นี่ป่าช้าหรือเปล่าคะสถานปฏิบัติธรรมหรือเปล่าเอ่ยเงียบเหลือเกินเงียบไม่ไหว เข้าฟรีอะไรแบบนี้สาว free game ที่นี่เขาเป็นแบบนี้หรอ บ้าน่า ไม่น่ารักหรอคะเอามาได้เพิ่มมา2หมุนนะ เธอจ๋ามาอีกแล้ว free game แบบบวกบวกบวกไม่ไหวเวอร์ เอา ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย หมุนฟรีเรียบร้อย นี่แน่80 บาท ลุ้นจนเหนื่อยเธอ14หมุน80 บาท โอ้โหขอแบบ up bet ขึ้นหน่อยเถอะ ฉันชักจะโมโหแล้วนะ เอามันไหลว่ะคูณ2เรียบร้อย8 บาทจ้าแม่ มันจะคุ้มนะแต่ไม่คุ้มหรอก up เลย50 บาทเก๋ๆ นี่เลยเธอ50 บาทแบบยาวไปยาวไปจังหวะนี้ โอ้โห ตกใจนึกว่าได้ free game เสียงมันได้แล้วเกิน เฮ้ยยังไงเอ่ยหัวใจแตกคูณ2 heartbeat เวอร์เธอ นี่โอ้โหกำลังจะบอกฟรีลงไว้ไม่ต้องลุ้นเลยมาช่องแรกแถวแรกเลยทุกคนนะเฮ้ยโหดเกินลุ้นอีกเผื่อมีเข้าอีกนะ อ้าวเธอ free game อีกแล้ว ครั้งที่แล้ว80 บาทครั้งนี้เท่าไหร่เนี่ย ฉันก็ลุ้นของฉันอยู่นะ มาแล้ว20 บาทนี่แน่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  ปังไม่ไหวแล้วจ้า มาแล้ว60รอบนี้คูณต่อไปดิแน่จริงก็คูณต่อไปดิ โหไม่ได้ว่ะ จริงๆตัวคูณเนี่ยใน free game ยิ่งไหลยิ่งโหดทุกคนค่ะอย่าให้เขามีโอกาสได้ไหลนะทุกคนอาจจะช็อกแน่ทุกคนอาจจะช็อกตาเหลือกตาค้างได้เลยนะคะ <laughs> ยังไงเอ่ย เอาดิ75 บาท เฮ้ยตัวแพงมาจนได้เว้ย1,050รอบนี้โคตร หวานเจี๊ยบ450ปังเวอร์ เอาได้ free game มาด้วยนั่นแหละคูณ15ไหลต่อโคตรสวย 3,900 free game รอบนี้โคตรเดือดเดือดจัดเลย ครึ่งหมื่นเบาๆจ้าจังหวะนี้ 5,475 บาท 5,475 บาทพ่วนมาได้ free game หมุนเพิ่มมาเลยเธอ มันแบบยิ่งกว่าฟรีในฟรีกับแบบเนี้ย โอ้ เอ้ย โอ้ทุกคนเงียบไปแล้วอ่ะ น้องเขียวมาอยู่คูณ7 630 บาท โอ้ยทุกคนแอร์มันตกพอดีเลยอ่ะแสบตามากปรับไงวะเนี่ย รอบนี้ 1,400 บาท เงินรางวัลก้อนโตๆเลยนะแต่ไม่ใช่ super mega เธอ มาสิจ้า อีก6หมุนซึ่งไม่รู้ว่า6หมุนสุดท้ายหรือเปล่าแน่จริงหล่อนก็แตกไปจนถึงหมื่นสิจะ 7,000 นี่มันก็ธรรมดาไปนะ ครับเอาละครับเอาละครับ เอาละครับจังหวะนี้ ยังไงเอ่ย สี่หมุนสุดท้ายหรือเปล่าเราอะไม่แตกแล้วนี่ เงียบจัดเลย เข้าฟรีกี่หมุนวะเนี่ย วันเนี้ย โหดไม่ไหว นั่นแน่ หมุนสุดท้ายจริงปะเนี่ย โอ้โห คูณ9ไปเลยโล90 บาท คูณ18ต่อปะเนี่ยอ้าวไม่มาว่ะ โอ้ทุกคนโคตรโหด24หมุนเอาดิมีใครให้มากกว่านี้ไหม ขอลอง bet 100หน่อยละกันนะคะเป็นการอัดอั้นตันใจมากไหนๆก็ทุนเยอะขนาดนี้แล้วนะคะคูณ2ไหลต่อที่200 บาทโคตรเวอร์เอาดี อ่ะ bet 150ละกันลองหน่อยนะเป็นการลองเซิงลองเซิง10หมุนก็พอเดี๋ยวไปละทุกคนอยู่นานมากไม่ได้เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อหน้ากันก่อน ค่อยมาต่อกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอยากให้มาดามเล่นเกมใหม่หรือว่าอยากให้มาดามเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอเข้ามากันได้นะคะเดี๋ยวว่างมาดามจัดให้กันอย่างแน่นอนจริงๆฉันก็ว่างตลอดนั่นแหละพวกแกก็แค่ขอมาคูณ5โอ้3,900จริงๆแค่ขอมาฉันจัดให้แน่นอนทุนเท่าไหร่ขอมากันได้เลยแต่อย่าเวอร์นะแกฉันก็ไม่ได้มีโอ้โหเงินถุงเงินถังขนาดนั้นขอทุนล้านอีกก็ไม่ไหวนะ คูณ5ไปเลย1,800สวยเอาดีเอาดี เอ้ยพันประสาน12,000 12,645 บาทจังหวะนี้ 12,645 บาททวนๆค่ะ ไหลไปเลยจังหวะนี้ bet 150โคตรปังแม่ปังปุริเย่ไม่ไหว นั่นแน่ โอ้โหช็อตล้างแผงปะเนี่ย10,000เฮ้ยหมื่นโอ้โห 11,700 บาท super mega มาแล้วนะว่าไม่ได้ ไปบอกเขาแบบโอ้โหชอบไหว้เขาเหลือเกิน ก้อนโตๆเธอยังไม่เป็นแบบยังไม่แตกแบบ super mega นะคะแต่แบบพักหลังมานี่แบบรัวๆเวอร์เอาดิคูณ3ต่อไปเลยโอ้โหทำไมเข้า free game มันไม่ไหลแบบนี้บ้างวะตัวคูณมันจะได้แบบเจาะจะไปเลยนี่12,000รอบนี้ 13,680 บาท โคตรเวอร์เลยแม่โอ้ยเลิศไม่ไหวอ่ะเหลืออีก3หมุนแล้วนะ อ่ะหมุนสุดท้ายยังไง ยังไงสาวน้องเขียวแตกเอ้ยมาแล้วน้องส้มอุ้ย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 เริ่มมีสิทธินะเริ่มมีสิทธิ์ไหลสวยไปอีกเอาดิคูณ5โอ้ยล้างแผงอีกแล้วรอบนี้ 6,450 บาท เอาเธอ โอ้โห โหดเกิน 11,040 บาทจ้าโอ้โหโอเควันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามกันด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบาย